ครับพี่น้องผมเจอกันพี่น้อง กับการหาอยากหากินคือเก่าเหมือนเดิมเป็นยังลงตะหมองเก่าไปตะหมองเดิมโอ้ย หมองนี่มันมีปลาเฮากะมาหมองนี่แล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าหมองนี่นะสิมีตัวใหญ่บ่แม่นเว้ย ใจเย็นๆ อืม อืม เริ่มต้นบ่ดีพี่น้องมื้อนี้เริ่มต้นบ่ดี ถือว่าเริ่มต้นบ่ดีเด้อครับเด้อเพราะว่าหยัง คันเริ่มต้นดีเฮาต้องได้แล้วขี้ไล่ตัวหนึ่งห้องถงแล้ว เที่ยวพ่อปลาไหลก็ว่ามีสิย่างลงนี่ ถ้าไปเชียง ไปเชียงเห็นว่านั่น กูมันใส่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 เออ บ่คือพี่น้องผมไป ขออภัยครับ แปลกมื้อนี้ ถ้าเข้าคันอากาศแนวนี้เฮาสิได้ของใหญ่เด้อครับเด้อเอาไปลุ้นกันว่าเฮาสิได้ของใหญ่อีหลีบ่ ถ้าเก่าอากาศแนวนี้เฮาสิได้ของใหญ่ นั่น ตัวหนึ่งอยู่ใจจอกนี่แหละมาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่เห็นบ่ โอ้ยบ่อยู่ หลุด นี่เกินว่าสมวกเอ็นหลุด หลุดพี่น้อง ตัวแรกแหกมันบ่ได้เลยแต่ว่าถือกอยู่ทางถือก มันหังบ่อยู่ เออ ซ้ำบ่บ่ บ่เป็นหยัง เกินบ่ดังสวกเนาะ ปลาหลายครับแต่ว่าปลาดุกปลาขอบ่เห็น คุณน่ะ ปลาเชียงหลายพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งใหม่ที่เด็ดนี่ถ้าให้เบิ่งตอนแท้บ่ได้ <laughs> ซ่อนสองพี่น้องซ่อนสองพี่น้อง เออ เบิ่งกันชัดๆเลยเบิ่งกันชัดๆเลย เออ เออ แก้วแก้วแก้วพี่น้องผมจวด จวด จวด อ่า เบิ่งปลามันอยากลงสาไงอยากเอาชีวิตรอด <coughs> พูนบืนมาเต็มอยู่เห็นบ่พี่น้อง บืนมาเต็ม แต่มันก็ไปบ่ได้ นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ นี่ มามันก็มาได้ซ้ำนี่ อืม บ่มีปลาคอนี่นะ โอ้มีปลาคออยู่มีปลาคออยู่ปลาคอน้อยอยู่ อืม อืม โอ้โหปลาคอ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  อยู่วะว่าน่าจะอยู่แนวนี้นั่น บ่ถือกบ่ถือก <laughs> ฮอดไสเย็น อยู่แถวนี้แหล้วมันสิไปไสได้ ใส่ละพี่น้อง ลงใส่ละบาดนี่ โอ้ ซ้ำบ่เว้า อืม คือหลุดวะ เห็นอยู่นำกันเนาะครับเนาะ หลุด อืม เสียดาย มันตัวน้อยหลายมันก็หลุดเนาะพี่น้อง ดีนข้าวเดียวก็หลุด เสียบ่บามีผาดมานี่หาไม่แล้วเด้ผาดหาไม่แล้วมื้อนี้ หาไม่บ่ธรรมดาเด้ อุ้ยปลากระแยงเฮ้ยปลาอ้อ โอ้ย ปลากระแยงหน่อยมันบ่ถือกดอก โอ้ยบ่ถือกปลาหลด อีหยังวะ มื้อนี้เป็นหยังพี่น้อง มื้อนี้เป็นอีหยัง อยู่ข้างดอกบัวนั่นเห็นบ่นั่นปลา มันตัวน้อย มันตัวน้อย มันตัวน้อยโพด เอาลองเบิ่งบัดเทียแม่นพี่น้อง บัดเทียฟุก โอ้หลุดหลุดเห็นว่าบางหันขาวเป็นแวนอยู่นั่นหลุด หลุด <laughs> ดิ้นหลุด โอ้หกใหม่ละ หกเจ็ดใหม่ละ ปาด ก็บ่มานเถอะพี่น้อง บ่มานกับบ่มานโพด คันไม่นี่ถือถือว่าฟุกเด้อครับเด้อคันไม่นี่ถือถือว่าฟุก <laughs> อันนี้ เหลียเสียเหลียเสียบ่เหลียเสียเบิ่งเอาอ่ะ อืม อืม ถือสองถือสองเหล็ก ถือสองสี่ ปลารดก็ถือบัญญามสีแมน เอ้ย ปลารดหลายพี่น้อง ติดสองวะเบิ่งเอาติดสองวะเบิ่งเอา อุ้ยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเฮ้ยปลาหลดคือมีวะปลาหลดพี่น้องเฮ้ย ดงปลาหลดนี่วะหมู่นั่น ดงปลาหลดชัดๆเลย ตัวนี้อีกอยู่วะ บ่อยู่บ่อยู่ ไปแล้ว บ่เป็นหยัง เอาไปอีกแล้ว โอกาสอยู่มันน้อยอยู่แล้วสักปลาหลดน่ะมันสิไปอยู่จังไดเย็น ได้นี่ถือว่าฟุก เอาขออีกจักแต้มเด้อปลาหลดขออีกแต้มหนึ่งหยุดเลย นี่ตัวหนึ่งอุ้ยคันมีวิ่งนี่ได้เลย ตัวนี้ละก่อนเออ ปลาหลดตัวที่สามปลาหลดตัวที่สาม ปลาหลดตัวที่สาม เฮ้ยคือมีปลาหลดวะ นี่ตัวหนึ่ง โอ้เดี๋ยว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 เฮ็ดสมวกดีๆก่อนนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยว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 ปลาหลดตัวที่สาม ปลาหลดตัวที่สี่ จึก ไปเห็นเห็นเลยไปเห็นเห็นเลย บ่เป็นหยัง โอ้ยสักปลาหลดเนาะพี่น้องบ้ามีได้สิ ได้สามตัวบ้ามีถือว่าบ้ามีเก่งแล้ว เฮ้ยแปลกๆว่ะปลาหลดคือมาตายเกยน้ำตื้นวะ มันเป็นหยังพี่น้องวะนั่น ปลาตายเด้นั่นปลาหลดตาย ตัวที่ห้าตัวที่ห้า ตัวที่ห้า อยู่เสยอยู่เสยอยู่เสย เฮ้ย ปลาหลดหลายว่ะพี่น้อง เอ้า ปลาหลดหาตัวนี้พี่น้องปลาหลดหาตัวนี้พี่น้อง แจ๋วอ่ะ มาเบิ่งว่าตัวที่หกเขาสีได้บ่ ลองลองไป อุ้ยแก้วอ่ะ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  เอาตัวที่เจ็ดเขาสีได้บ่ ตัวที่เจ็ดเด้อนี่ บ่น่าจะได้ บ่น่าจะได้อุ้ย อุ้ยอิหยังวะ ขึ้นมาเต็มเลย อืมบ่เป็นหยัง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 ตัวใหม่ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวที่หกได้หกตัวแล้วพี่น้อง เฮ้ยสักปลาหลดได้บ่ธรรมดาว่ะ เฮ้ยปลาหลดลอยคอเต็มเลยพี่น้อง คันแม่นก็เอาไปอืมบ่บ่แม่น ปลาหลดลอยคอเต็มเลย เฮ้ย น่าสงสัยว่ะ มันน้ำเสียบ่พี่น้องว่า แม่นบ่ น้ำเสียเด้นี่ ปลาหลดตัวที่เจ็ดเอาไป แจ๋วบ่ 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 หมู่นี่ปลา พุ่นนะ <laughs> เจ็ดตัวแล้วพี่น้อง ปลาหลดเจ็ดตัว โอ้ย ฟุกมา มื้อนี้ถือว่าฟุกเนาะครับเนาะ อืม มื้อนี้ถือว่าฟุก ปลาหลดตัวที่แปด เบิ่งเฮาสิได้บ่ ตัวที่แปด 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 ขอให้แม่น อุ้ย บ่แม่นว่ะ ตัวที่แปด อยู่บ่พี่น้อง อุ้ย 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 อยู่ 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 อยู่เสย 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 เฮ้ย ปลาหลดหลายว่ะ ปลาหลดหลายว่ะ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อุ้ย สุดมันพี่น้อง ปลาหลดล้วนๆ แปดตัว ปลาหลดล้วนๆ แปดตัว จวด